ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอบสองกลุ่มตกหล่น โอนแล้ววันนี้นะคะ วันแรกอย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยค่ะ แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รอบที่สอง กลุ่มตกหล่น จำนวน สามจุดแปด แสนรายสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้เร็วขึ้นจากเดิมนะคะ กำหนดโอน ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทรอบที่สอง กลุ่มตกหล่นนั้น บัญชีกลางจะโอนให้ หนึ่งหมื่น บาท รอบที่สอง กลุ่มตกหล่น โดยเงื่อนไขโอนคือ กลุ่มที่ตกหล่นผูกบัตรบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ หากกลุ่มตกหล่น หนึ่งหมื่น ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนั้น กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น ครั้งต่อไปค่ะการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จ่ายเงินซ้ำครั้งที่สอง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำบัตรหรือต่ออายุประจำตัวคนพิการภายใน สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผูกบัญชีพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน แก้ไขบัญชีภายใน สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจกเงิน หนึ่งหมื่น จ่ายเงินซ้ำครั้งที่สาม จ่ายเงินวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำบัตรหรือต่ออายุประจำตัวคนพิการวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนแก้ไขบัญชีภายใน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามนะคะ กรมบัญชีกลางได้กำหนดการจ่ายโอนเงินซ้ำเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะคะ หากครั้งสุดท้ายโอนไม่สำเร็จถือว่ากลุ่มตกหล่นค่ะ สละสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการสำหรับการลงทะเบียนเงินเฟสสองสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่าจะเปิดให้กลุ่มคนทั่วไปที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนเงินภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ